สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เคารพ วันนี้ Surinseed ก็จะนำ ท่านผู้ชมมา พบกับ การ ปรุงต้มเห็ดป่าเห็ดระโงกครับ ซึ่งเข้าหน้าฝนแล้วความอุดมสมบูรณ์ สิงสาราสัตว์เห็ดป่าเห็ด ระโงกก็จะมีเยอะนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยนี่ สุดยอดเลยครับ เข้าหน้าฝนแล้วสิงสาราสัตว์ก็จะ สืบพันธุ์ขยายลูกหลาน กบเขียดก็จะมีอยู่ทั่วไป ครับ รวมถึง สิงสาราสัตว์ทั้งหลายก็จะ มีมากในหน้านี้เพราะเป็นฤดูเจริญพันธุ์ ครับ โดยเฉพาะเห็ดป่า ก็จะ งอก อยู่ทั่วไปครับ ตรงไหนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ปุ๋ย หมักปุ๋ยธัญพืชนะครับมันก็จะงอกมีสปอร์งอก ครับ โดยเฉพาะเห็ดที่นี้ก็ เป็นเห็ดที่มีรสชาติอร่อยเห็ดระโงกครับ มีรสชาติอร่อยแล้วก็ทำอาหารปรุงง่าย ไม่เหนียว มีรสชาติหวานอร่อยนะครับ เราก็ เมื่อได้มาเราก็มาทำความสะอาดนะครับ ล้างน้ำเกลือครับล้างดินล้างเศษ สิ่งสกปรกออกก่อน ครับ แช่น้ำเกลือไว้นิดหนึ่ง เพื่อทำความ สะอาดฆ่าเชื้อโรคนะครับ ใช้น้ำสะอาดล้าง น้ำที่หนึ่งแล้วก็น้ำที่สองเสร็จแล้วก็ทำให้แห้งเสร็จแล้วก็ ค่อยเอาไปปรุงอาหารครับเห็ดระโงกจะออกสีเหลืองนะครับ สีเหลืองแล้วก็สีขาวบาง ดอกก็เป็นสีขาวเหลืองอ่อน อมส้มนะครับ เป็นเห็ดที่มีรสชาติอร่อย ไม่ขมครับ รสชาติหวานปรุงง่ายทำอาหารง่ายเปื่อย ต้มใช้เวลาน้อยครับ แล้วเครื่องปรุงก็ไม่จำเป็นต้องใส่ เนื้อสัตว์เนื้อปลาครับก็ต้ม เห็ดล้วนๆเลยครับ ก็จะมีความอร่อยหวานอร่อย ครับทาน ร้อนๆกับข้าวหอมมะลิ ก็จะมีรสชาติ อร่อยครับเนี่ยจะเป็นลักษณะมนๆ สีส้มออกสีส้มนะครับเห็ดระโงก ถือว่าเป็นเห็ดชั้นดี เห็ดป่าชั้นดีของ บ้านเรานะครับ นี่ก็เป็นใบชะมวงนะครับ ทำให้ออกรสเปรี้ยว เปรี้ยวพอดีไม่ใส่มากเท่าไหร่ก็ยังเปรี้ยว ก็มีตะไคร้ครับหลักๆกะเพราเนี่ยครับกับใบกะเพรา ครับ ก็ของ ผักสวนครัวของเราเนี่ยครับ ก็ล้าง น้ำที่หนึ่งน้ำที่สอง ครับน้ำก็แช่น้ำเกลือใส่เกลือ เพื่อฆ่าเชื้อโรคด้วยครับ ทำให้ เห็ด มีความสดนะครับ นี่ก็เป็นสีขาวเห็ดระโงกขาว ป่าครับ แล้วก็มีราคาแพงด้วยกิโลหนึ่งก็ ไม่ต่ำกว่า200กิโลนะครับ นี่ก็ใส่ บ้านใกล้เรือนเคียงเอา มาฝากนะครับก็ต้องกราบขอบคุณด้วย น้องที่อยู่ บ้านใกล้กันเอามาฝากครับก็เลยถือโอกาส ทำต้ม แกงเห็ดป่าเห็ดระโงกนะครับ ครับมีสีสดสวย พอล้างสะอาดแล้วมี ก็ทำ ไม่ยากครับต้มกระบวนการ ไม่ยุ่งยากเหมือนทำต้มยำอย่างอื่น ครับ เมื่อล้างสะอาดแล้วเราก็ เตรียมตะไคร้ข่าไคร้ตำหอมตำพริกครับจริงใช้พริกเขียวนะครับก็จะอร่อยกว่าแต่นี้เราไม่มีก็เลยใช้พริกแห้ง
ใบ
แล้วก็ใบชะมวงครับหลักๆก็มี 3-4 อย่าง
ผักพวกนี้มัน
อันนี้ครับ
จะเปรี้ยวพอดีใส่มากใส่น้อยมันก็จะเปรี้ยวพอดี
ใบชะมวงมันจะเปรี้ยวพอดีใส่มากขนาดไหนก็จะเปรี้ยวพอดีไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวมาก อันนี้ก็
เกินไปครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ข่าลงไปนะครับ ใส่เครื่องปรุง ใส่ ตะไคร้ที่เรา ตัดแล้ว ใส่หอมที่เราตำหัวหอม ครับ ใส่พริก ที่ตำแล้วครับ ก็เร่งไฟ แรงพอสมควร ครับ ก็ใส่เห็ดลงไปครับ ครับ ปล่อยให้น้ำเดือดนะครับเดือดจน ประมาณสัก5 นาที10 นาทีนะครับ เห็ดก็จะนุ่มเปื่อยนุ่ม เห็นไหมครับสีเหลือง ทีนี้เราก็ใส่ใบชะมวงตามลงไปครับ ใบชะมวงก็ จะมีอยู่ทั่วไปนี่แหละครับสำหรับที่บ้านผมก็ปลูกไว้ต้นหนึ่ง ก็กินได้ตลอดปีนะครับ ใช้ต้มกระดูกหมู
เช็ดออกไป
ต้มปลา ก็ได้นะครับ ครับที่ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการต้มเห็ดระโงกนะครับครับ ก็คือ
ใส่น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้านะครับเราก็ใส่ไป
น้ำปลาจะได้หอม
นิดหนึ่ง ประมาณ1 ทัพพีครับก็จะทำให้รสชาติกลมกล่อมนะครับ ใบชะมวงมีรสเปรี้ยวแล้วก็เติมน้ำปลา ตามใจชอบนะครับเติมน้ำปลาไป ครับ ก็ใส่ผงปรุงรส ครับผงคนอร์ครับ ใส่นิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะเพราะเห็ดมันหวานอยู่แล้วครับ ครับ
เดี๋ยวชิมสักพักนึง
ลองชิม ความเปรี้ยวความเค็มดูนะครับ
ไม่ต้องถ่ายเราเห็นเรา
ลองชิมน้ำซุป ถ้า ยังไม่พอดีเราก็เติมได้นะเติมน้ำปลาลงไปอีกนิดนึง ครับผม ครับ ไม่ยุ่งยากอะไรขั้นตอน ต้มเห็ด ทำง่ายครับ หรือพอสุก เห็ดเปื่อยแล้วก็เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปครับ สุดท้ายสุด ก็ใบกะเพรา ครับปล่อยให้เดือดประมาณ 2-3 นาทีครับ ใบกะเพราก็ผักสวนครัวบ้านเรา ครับ คนให้เข้ากันนะครับ
ความเปรี้ยวของผัก ใบนี้มันก็จะเปรี้ยวพอดีพอดีเราไม่ต้องเปรี้ยวมาก
น้ำซุปก็ไม่ต้องใส่เยอะใส่พอคลุกคลิกนะครับ
แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
ก็จะได้รสชาติที่อร่อยครับ
ไปตักน้ำทางนู้น
ครับ เมื่อ เปื่อยสุก แล้วนะครับพร้อมแล้วเราก็ตักใส่ชาม ครับ ครับ
แกงเห็ดต่อไปสูตร
ก็จะออก
ต่าง
น้ำซุปก็จะออกเหนียวๆครับเพราะว่าเห็ดจะมียางเหนียว เหนียวเหนียวเหมือนเราใส่แป้งมันอย่างนั้นนะครับ นี้เราชิมรสชิมน้ำปลาชิม ก็พร้อมที่จะ
ชิมกันละ
ตักรับทานได้แล้วครับ
ชิม
ทานกับข้าว สวย ร้อนๆนะครับข้าวหอมมะลิ ครับ อร่อย เป็นอาหารที่ ถูกสุขลักษณะไม่มีไขมันนะครับไขมันน้อย แทบไม่มีเลยนะครับไม่มีไขมันนะครับ ไม่มีไขมันส่วนเกินครับเพราะไม่ได้ใช้น้ำมัน ครับ เป็นอาหารสุขภาพครับท่านผู้ชม ครับก็ Surinseed ก็ขอนำเสนอสาระสิ่งดีๆก็ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วก็ขอกราบลา ท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ พบกันในคลิปต่อไป ครับสวัสดีครับ